ตอนนี้เรามาดูตัว เว็บไซต์ระบบพูลวิลล่ากันดีกว่านะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ โดยที่จะมี แบนเนอร์นะครับที่สามารถสไลด์ได้นะแบบนี้นะครับ พอลงมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเจอ บ้านพักนะสถานที่ต่างๆนะครับ สามารถเป็นตัวกรองนะครับ สมมติว่าคลิกที่พัทยา นะครับ ก็จะเป็นบ้านพักเฉพาะพัทยา เนี่ยแบบนี้ครับขึ้นมาแบบนี้ ถ้าคลิกทั้งหมดก็จะเป็นบ้านพักทั้งหมด นะครับ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มบ้านพักเองได้นะครับ ตั้งราคาเองได้ ตั้งรายละเอียดเองได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ย ก็มีภาพให้ดูนะครับ เช่นเรากดไปที่รูปภาพ เห็นไหมครับ ก็จะมีรูปภาพขึ้นมา ให้ดูครับ รองรับกับมือถือนะครับ รองรับกับแท็บเล็ตนะครับ รองรับกับทุกอุปกรณ์ ถ้าเรากดไปที่รายละเอียดครับ นี่จะมีขึ้นมาครับ วันที่ผ่านมาแล้วเนี่ยจะไม่สามารถกดได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดครับ เห็นไหมครับ มีผู้พักเท่าไหร่ ห้องนอนเท่าไหร่ ห้องน้ำเท่าไหร่ฟรี Wi-Fi สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็โทรจองกับ ไลน์นะครับ สามารถไปตั้งค่าที่หลังบ้านได้ ตรงนี้ครับก็จะมีราคาขึ้นมา ตรงนี้เห็นไหมครับ จะมีว่างจองแล้วรอชำระปิดซ่อมวันหยุดราคาพิเศษนะครับ พอเราคลิกไปที่ ธรรมดาครับ ก็จะมีราคาขึ้นมาครับ แล้วก็บอกว่าว่าง เพราะสีเขียวคือว่าง นะครับ ถ้าสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นราคาพิเศษครับขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าเป็นสี แล้วก็มีจุดๆอยู่ข้างบนตรงเนี้ยแสดงว่ามีหมายเหตุครับ มีหมายเหตุขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่เห็นครับจองแล้วนะครับ รอชำระเงินนะครับ เห็นไหมครับถ้าคือคำว่าจองแล้วกับรอชำระเงินน่ะก็จะไม่สามารถติดต่อได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น อื่นๆเนี่ยก็สามารถติดต่อได้นะครับ พอคลิกไปข้างบนเนี่ย ก็จะเห็นรายละเอียด ก็เป็นรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็จะมีโทรจองอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่หลังบ้านจัดการนะครับ หลังบ้านก็แอดมินก็ล็อกอินเข้ามานะครับ พอล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็น ตัวแดชบอร์ดนะครับไม่มีอะไรเอาไว้ดูเฉยๆว่า มีห้องพักอะไรเท่าไหร่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการจัดการห้องพัก นะครับเราสามารถเพิ่มห้องพักใหม่ได้ นะครับนี่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่ไปเพิ่มห้องพักใหม่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจัดการรูปภาพห้องพัก เห็นไหมครับสามารถกดลบทิ้งได้ กดเพิ่มรูปภาพใหม่ได้นะตรงนี้ แล้วก็สามารถตั้งเป็นภาพหลักได้ครับก็คือกดรูปดาวเดี๋ยวจะให้รูปภาพไหนเป็นรูปภาพหลักที่หน้าปก นะครับ อย่างเช่น อันนี้ผักหาดใจนะครับ พักหาดใจนะครับ แล้วก็สมมติว่าเราเอารูปสีขาวๆบ้านสีขาวๆหลังนี้ครับเป็นรูปหน้าปกก็กดคลิก แล้วก็เลือกเป็นรูปหน้าปก เห็นไหมครับมันก็เปลี่ยนเป็นรูปหน้าปกรูปนี้แทน นี่เห็นไหมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วคราวนี้ไปดูที่หน้าบ้าน เห็นไหมครับที่หน้าบ้านรูปนี้ครับ พักหาดใจนะครับอยู่ตรงนี้ ถ้าเรากด refresh หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ รูปจะเปลี่ยนแล้ว ต่อมานะครับ ก็มาจัดการ อันนี้เป็นแก้ไขนะ สามารถแก้ไขรายละเอียดได้นะครับอยู่ตรงนี้ ต่อมาเนี่ยมาจัดการตรงนี้ครับ ปฏิทิน นี่ครับปฏิทินกดไปที่ปฏิทินครับ เราสามารถเลือกได้ครับว่าเช่น อันนี้เป็นราคาทั่วๆไปครับ ก็คือ 13,500 สมมติว่าเราจะตั้งวันที่ 28 นะครับ ก็กดคำว่าอัปเดตรายวันครับ เราตั้ง 28 นะครับ ก็คือวันที่ 8 นี่แหละ ราคาเนี่ย สมมติว่าเป็นราคาพิเศษ 5,500 สถานะก็คือราคาพิเศษ มันมีหมายเหตุหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเขียนไปครับ เรากดอัปเดต เห็นไหมครับ ราคามันจะเป็น 5,500 คราวนี้เราไปดูที่หน้าบ้าน มาดูที่หน้าบ้าน อันนี้เรายังไม่ได้ refresh หน้าเว็บนะครับ เข้าไปดูรายละเอียด เห็นไหมมันจะอัปเดตทันทีเลย พอเข้ามา ราคาปกติคือ 13,500 แต่พอเป็นราคาพิเศษก็คือ 5,500 ที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้ นี่คือวิธีการตั้งค่านะครับ คราวนี้มาดูห้องพักอีกรอบหนึ่งครับ คราวนี้เราจะเพิ่มห้องพักใหม่ ก็กดคลิกไปเลยครับ เพิ่มห้องพักใหม่ แล้วก็กรอกรายละเอียดเข้าไปครับ ใส่รูปภาพเข้าไป ติ๊กความอำนวยความสะดวกครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเราสามารถไปเพิ่มได้ครับ อยู่ตรงนี้ครับ สิ่งอำนวยความสะดวก เห็นไหมจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ข้อห้ามนะครับ เราก็กดเพิ่มใหม่ แล้วเราก็เลือกว่าอันนี้เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าเป็นข้อห้ามนะครับ สมมติว่าเป็นข้อห้ามแล้วกันนะครับ เช่น โอเคครับก็เขียนว่าห้ามเสียงดังมากนะครับ แล้วก็ใส่ไอคอนครับ วิธีใส่ไอคอนครับ ให้เราเข้าไป Google ครับ แล้วก็ search คำว่าเว็บนี้ครับ มันก็จะเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ ให้เราเลือกไอคอนนะครับ เช่น stop ห้ามนะครับ stop เราก็เลือกสักอันหนึ่ง เช่นอันนี้ แล้วก็กด copy ครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาวางตรงนี้ครับ เห็นไหมมันก็จะได้ไอคอนขึ้นมา เรากดบันทึก เห็นไหมครับ ก็จะได้ข้อห้ามเพิ่มขึ้นมา แบบนี้ พอเราไปที่จัดการห้องพักครับ เพิ่มห้องพักใหม่ เห็นใช่ไหมครับ ก็จะมีข้อห้ามขึ้นมาครับว่าห้ามเสียงดังมาก ส่วนบางห้องนะครับที่เราเคยทำไว้แล้วเนี่ยเราก็มาแก้ไขได้ครับ มาเพิ่มว่าห้ามเสียงดังมากเรากดบันทึกนะครับก็จะมีข้อห้ามขึ้นมาว่าห้ามเสียงดังมาก นี่ครับ พอเรามาที่ห้องนี้ครับ เห็นไหมห้ามเสียงดังมากก็จะขึ้นมา ต่อมาครับ เราก็สามารถมาจัดการอย่างอื่นได้ครับ เช่นจัดการแบนเนอร์ แบนเนอร์คือตรงไหนครับ ก็คือหน้าเว็บที่มัน slide show นะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ สมมติว่าเราจะเปลี่ยนรูปนี้ครับ เนี่ยท้องฟ้าสีม่วงๆเราจะเปลี่ยนรูปนะครับ มันก็คือรูปนี้ครับ รูปที่2ครับ เราก็กดแก้ไขได้เลยนะครับ เราก็กดปิดนะครับ แล้วก็เลือกภาพใหม่ ผมเลือกภาพใหม่เป็นภาพนี้ครับ ก็เลือกมาเลย พอเลือกเสร็จแล้วก็กดบันทึกเสร็จแล้วครับ เห็นไหมเป็นรูปนี้แทน พอไปที่หน้าเว็บครับ รูปที่1เป็นรูปนี้นะครับ ต่อมาเป็นรูปที่2คือรูปที่เราเลือกไว้นะครับ เราสามารถจัดการเองได้ครับ ต่อมาสิ่งที่จัดการเองได้อีกนะครับ ก็คือตรงตั้งค่าระบบครับ ก็จะเป็นส่วน ก็สามารถจัดการตรงแสดงชื่อเว็บได้ครับ เช่น พูลวิลล่า 666 อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกข้างล่าง การตั้งค่าครับ ตรงหน้าเว็บตรงนี้ครับ มันเป็นพูลวิลล่าธรรมดา เห็นใช่ไหมครับ ตรงนี้ เรากด refresh หน้าเว็บ1ครั้ง เห็นไหมครับ ก็จะเป็น66ตรงนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนไอคอนได้นะครับ ไอคอน นี่ครับ ตรงนี้เราเข้ามาเปลี่ยนไอคอนได้ครับ ก็ลบไอคอนเก่าทิ้ง แล้วก็อัพเข้าไปใหม่นะครับ รวมถึงตัว favicon ด้วยนะครับ ได้ใหม่ ข้างล่างครับก็จะเป็น LINE นะครับ เป็น LINE แล้วก็เบอร์โทรนะครับ สามารถตั้งค่าจากตรงนี้ได้ อันนี้ทำเผื่อไว้เฉยๆนะครับ อันนี้เป็นลิงก์ LINE ครับ ลิงก์ LINE ของเราเพื่อติดต่อกับเบอร์โทร ตั้งค่าจากตรงนี้ได้เลย ส่งตรงนี้เป็นแอดมินครับ เราสามารถเพิ่มแอดมินหลายคนได้นะครับ ก็กดเพิ่มแอดมินเข้าไป นี่จากนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับระบบจัดการเว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่านะครับ แบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ แล้วก็เอาไว้ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ให้ชมนะครับ แล้วก็สามารถปรับราคาต่อวันได้นะครับ แล้วก็สามารถจัดการหน้าเว็บเองได้เกือบทั้งหมดเลย